ครับสวัสดีครับสมาชิกสวนทุเรียนมือใหม่ นะครับ เช้าของวันจันทร์นะครับ ก่อนจะไปทำงานพอดีเมื่อวานนี้นะครับทั้งเสาร์อาทิตย์นะครับ ไม่มีเวลาที่จะ ถ่ายคลิปให้กับเพื่อนสมาชิกในเรื่องของการ ดูแลบำรุงรักษาทุเรียนนะครับ เนื่องจากเข้าสู่ฤดูหนาวก็เลยทำความสะอาดของ บ่อน้ำแล้วก็อยู่ใกล้ๆก็จะมีต้นทุเรียนอยู่นะครับ ก็รื้อเครือพวกนี้เมื่อวานนี้นะครับ ก็ดึงเข้ามาสู่ บริเวณโคกทุเรียนนี้นะครับ ต้องใช้เวลา 1 วันเต็มๆนะครับ ส่วนทุเรียนนี้นะครับ ผมสังเกตดูนะครับ ว่าปลายใบมันไหม้นะครับ ปลายใบมันไหม้อย่างนี้นะครับ เพื่อนสมาชิกนี่ ปลายใบมันไหม้อย่างนี้นะครับ เนื่องจากว่าผมใส่ 25 นะครับ โทษทีผมใส่ 12 33 นะครับ อินทรีย์เคมีนะครับ ถ้าใบไหม้อย่างนี้นะครับ ทุกใบอย่างนี้นะครับ เพื่อนสมาชิก ถ้าใบอย่างนี้ ให้รู้เลยว่าเกิดจากสารเคมีนะครับ ไม่ได้เป็นเชื้อรานะครับ ไม่ได้เป็นเชื้อราเนี่ยกรณีที่ไหม้ปลายใบอย่างนี้นะครับ ทุกใบมันจะเป็นทุกใบเขาเรียกว่า เซียนทุเรียนจันทร์ก็ดี หรือหลักวิชาการเขาก็ดีเขาจะบอกว่าถ้ามันเป็น pattern เดียวกัน pattern หมายถึงว่ามันเป็นเหมือนกันทุกใบนะครับ เป็นเหมือนกันทุกใบเกิดจากสารเคมีนะครับ ไม่ได้เกิดจากเชื้อราไม่ได้เกิดจาก อื่นๆนะครับ เกิดจากการที่เราฉีด สารเคมีเยอะเกินไปก็ดี หรือใส่ปุ๋ยเกินไปก็ดี แต่สำหรับต้นนี้นะครับ ทั้งคู่นี้แหละครับ ทั้งคู่นี้เนี่ยนี่ครับ มันไหม้อย่างนี้ไหม้ทุกใบนะครับ มันไหม้ทุกใบ ถ้าเกิดกรณีอย่างนี้นะครับ ผมย้อนไปย้อนหลังผมได้ใส่ปุ๋ย 12 33 นะครับ 12 33 แล้วบังเอิญว่าหัวตัวนี้นะครับ คือมันเป็นหัวงูเห่านะครับ ตอนแรก ๆ ในช่วงฤดูฝนมันเป็นหัวงูเห่า ผมเลยมาเปลี่ยนนะครับ ผมถอดตัวนี้นะครับ ถอดออก ก็เอาเป็นหัว สปริงเกอร์เวียงนะครับ บริเวณนอกทรงพุ่มนั้นหมายถึงว่าเวลาให้น้ำให้น้ำไม่เพียงพอครับ น้ำมันไม่เพียงพอ พอเราใส่ปุ๋ยบริเวณรอบๆนะครับ พอหัวงูเห่ามันจะไปในทิศทางเดียวนะครับ มันชื้นก็จริงแต่ว่าบริเวณข้างๆ ในส่วนที่น้ำไปไม่ถึงนะครับ จึงทำให้ทุเรียนนั้นน้ำไม่เพียงพอ บวกกับเข้าสู่ฤดูหนาวนะครับ อากาศมันแห้ง อากาศมันลมแรง แล้วก็แดดด้วยหนาวด้วยมันสลับกันเขาเรียกว่าอากาศมันสวิง พออากาศสวิงปุ๊บเนี่ยจะเกิดอาการใบไหม้ทันทีนะครับ เพื่อนสมาชิกเกิดอาการใบไหม้โดยเฉพาะ พื้นแผ่นดินเราไม่สามารถให้ความชื้นได้นะครับ มันจะออกอาการประมาณนี้ ส่วนอาการที่ปลายใบแบบนี้นะครับ ปลายใบไหม้อย่างนี้เกิดจากการให้น้ำไม่เพียงพอหลังจากให้ปุ๋ยนะครับ ประมาณนั้นนะครับเพื่อนสมาชิก เพราะฉะนั้นวันเสาร์ผมได้เดินเปลี่ยนทั่วสวนเลยนะครับ เปลี่ยนเป็นหัวเหวี่ยงนะครับ หัวเหวี่ยง หัวเหวี่ยงทั้งหมดทุกโคกนะครับ ให้บริเวณนอกทรงพุ่มให้ตกประมาณนี้ครับ โคกสำหรับโคกนี้ห่างรัศมีอยู่ 2 เมตรนะครับ ก็ให้เหวี่ยงนะครับเมื่อวานนี้เหวี่ยงมาจนถึงแฉะเลยครับ เหวี่ยงมาตรงนี้เลยนะครับ ก็ให้อากาศมันมีความชื้นนะครับ ความชื้นในดินด้วย ความชื้นสัมผัสในอากาศด้วยนะครับ ประมาณนั้น แล้วถ้าเราให้ประมาณผมให้ 30 นาที และผมจะเว้นวันเว้นวัน หรือบางครั้งก็อาจจะเว้นถึง 2 วัน ก็ต้องดูที่สภาพดินเป็นหลักนะครับ สภาพดินของเราเป็นหลักนะครับ ถ้าดินยังเปียกอยู่นะครับ หน้าดินยังเปียกอยู่ เราก็เว้น 2 วันอย่างนี้เป็นต้น แต่ไม่ควรจะเว้นถึง 3 วันนะครับ เพราะผมเคยเว้น 3 วันนะครับ ใบมันไม่กางอย่างนี้นะครับเพื่อนสมาชิกเนี่ย คือใบมันไม่แบอย่างนี้ ใบมันจะเริ่มหุบเข้าอย่างนี้นะครับ มันจะเริ่มห่อ พอเริ่มห่อปุ๊บ แล้วปลายใบมันจะตก มันจะไม่ชูชัน อย่างนี้เป็นต้น อันนี้ถือว่ามันชูชันอยู่นะครับ ก็ถือว่าโอเค อย่างต้นข้างๆเหมือนกันเห็นไหมครับ ใบมันจะแบนะครับ ใบมันจะกางเต็มที่นะครับ นั่นคือความชื้นสัมผัสมันได้นะครับ ประมาณนั้นเป็นทุกต้นนะครับ ต้นข้างในก็เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูนะครับ เห็นไหมครับ เนี่ยถ้ามีความชื้นสัมผัสนะครับ ใบมันจะแบ ต้นนี้ก็เหมือนกันนะครับ มันจะเป็นปลายใบที่ไหม้นะครับ เนื่องจากผมให้ปุ๋ยพร้อมกันทั้งหมดนะครับ ผมให้ปุ๋ยพร้อมกันทั้งหมด มันจะเป็นทุกต้นเลยนะครับ การให้น้ำไม่เพียงพอ อากาศมันแห้งนะครับ ลมแรง แล้วก็ร้อนสลับหนาว เวลากลางวันนี่ก็ร้อนจัดนะครับ แล้วเวลากลางคืนก็หนาวนะครับ นี่คือใบมันจะลักษณะห่อๆ ถ้าเป็นเข้าสู่ฤดูหนาวนะครับเนี่ยจะเป็นใบประมาณนี้นะครับ ก็เลยเปลี่ยนหัวใหม่นะครับ ก็ประมาณนี้นี่ครับ โดยภาพรวมก็จะประมาณนี้ครับ เพราะฉะนั้นเพื่อนสมาชิกถ้าเป็นหัวงูเห่าให้เปลี่ยนเป็นหัวเหวี่ยงนะครับ แล้วก็ยิงน้ำให้มากขึ้นถี่ขึ้นนะครับ บริเวณนอกทรงพุ่มสำหรับต้นนี้นะครับ ดินต้นนี้ผมวัดค่าเสียบไว้ประมาณสัก 10 นาทีแล้ว เดี๋ยวไปดูนะครับ ว่าค่าดินของผมอยู่ที่เท่าไหร่ ซูมได้ทำไมมันไม่ชัดครับ ค่าดินอยู่ที่ 5.5 นะครับ 5.5 ครับ นี่ดินถือว่าเป็นกรดอ่อนๆนะครับ ตัวนี้ถือว่าเป็นกรดอ่อนๆอยู่แต่ก็อยู่ในเรทที่รับได้นะครับ 5.5 นี่ก็ถือว่าโอเคแล้ว เพราะว่าค่าดินปกตินี่จะอยู่ที่ 5.5 ถึง 6.5 ครับ ก็เริ่มต้นนะครับ เริ่มต้นรักษาหน้าดินเพื่อไม่ให้ไปทางกรด เพราะฉะนั้นก็งดปุ๋ยเคมี ถ้าใส่ปุ๋ยเคมีปุ๊บจะเป็น 5 ทันทีนะครับ ใส่ปุ๋ยเคมีครั้ง 2 ครั้งเนี่ยดินจะเป็น 5 ทันทีนะครับ มันจะเป็นกรดนะครับ เพราะว่าโดยธรรมชาติแล้วดินนะครับ ดินมันจะมีไอออนเป็นในลักษณะเป็น ขั้วบวกที่ขั้วลบนะครับ จะเป็นไอออนลบนะครับ อยู่ในดิน ถ้าปุ๋ยเราใส่ปุ๋ยไปนะครับ เป็นปุ๋ย NPK เข้าไปเนี่ย มันจะเป็นไอออนบวกนะครับ บวกกับลบมันจะจับกันนะครับ แต่ถ้าใส่บวกไปเรื่อยๆนะครับ ก็คือใส่เคมีมากไปนะครับ ดินก็จะค่อยๆค่อยๆ คือกลายเป็นดินกรดนะครับ มันจะเป็นดินกรดนะครับพอเป็นดินกรดปุ๊บเนี่ยธาตุอาหารบางธาตุมันวิ่งขึ้นสู่ลำต้นไม่ได้ครับ มันเอาไปใช้ไม่ได้ เนื่องจากดินมันเป็นกรดนะครับ มันก็จะไปกดทับธาตุบางธาตุบางอย่างนะครับ ซึ่งมันเป็นเรื่องของชีวะเรื่องของเคมีนะครับ ในเรื่องของสารอาหารที่ไปกดทับกันพวกธาตุต่างๆนะครับ เพราะว่ามันอาจจะลึกเกินไปนะครับสำหรับสมาชิกเราที่ปลูกทุเรียนเป็นอันว่า งดและก็หลีกเลี่ยงนะครับหลีกเลี่ยงก็คือใส่ดินปุ๋ยหมักนะครับ ผมใส่ปุ๋ยดินปุ๋ยหมักนะครับ ตรงนี้ผมใส่ดินปุ๋ยหมักนะครับ ดินปุ๋ยหมักที่ผมได้ทำคลิปไว้นะครับ ดินปุ๋ยหมักใส่ประมาณนี้นะครับผมใส่เรื่อยๆนะครับ ผมใส่เรื่อยๆ2-3 เดือนครั้งหรือ4 เดือนครั้งไม่เกิน4 เดือนครั้งฤดูกาลละ1ครั้งนะครับ อย่างน้อยที่สุดฤดูกาลละ1ครั้ง1 ปีก็ใส่3 ครั้งนะครับ อย่างน้อยนะครับ อย่างน้อยเนี่ยก็จะมีแกลบมีดินแล้วก็จะมีขี้เถ้าแกลบแล้วก็จะมีขุยมะพร้าวนะครับ ที่หมักแล้วก็ขี้ไก่นะครับ มูลสัตว์นั่นเองนะครับ แล้วก็หมักไว้แล้วก็เอามารวมแล้วก็ผมใส่ พอใส่หลังจากนั้นก็ลดการให้ปุ๋ยเคมีนะครับ ลดการให้ปุ๋ยเคมีนะครับสำหรับทุเรียนเล็กนะครับ ก็ให้เป็นปุ๋ยอินทรีย์เคมีแทนนะครับ ก็ประมาณนี้ในเรื่องของการดูแลทางดินนะครับ ดูแลทุเรียน ถ้าใบลักษณะอย่างนี้นะครับ เพื่อนสมาชิกใบอย่างนี้ขาดธาตุสารอาหารนะครับ ขาดธาตุสารอาหารนะครับถ้ากรณีอย่างนี้นะครับ ไม่ต้องตกใจแล้วก็แก้ไขได้ง่าย ๆนะครับ ตัวนี้ไม่ยากนะครับ แก้ไขไม่ยาก แต่นานแล้วนะครับ ผมไม่ได้ให้นะครับ ผมฉีดเฉพาะยาเพลี้ยกับเชื้อราเมื่อวานนี้ผมก็เอายาอะบาเมกตินนะครับเย็นของวันๆหลังจากที่รดน้ำนะครับ ผมใช้อะบาเมกติน 30 ซีซีต่อน้ำ 20 ลิตร และก็ผสมกับเฮกซาโคนาโซลนะครับสองอย่างรวมกันนะครับ แล้วก็ไม่ใส่สารจับใบนะครับเพื่อนสมาชิกจำไว้ว่าไม่ใส่สารจับใบกรณีที่สารเคมีที่ลงท้ายที่เป็น EC EC มันเป็นน้ำมันอยู่แล้วนะครับ ห้ามใส่นะครับ แต่ถ้าเป็นยาประเภทที่เป็นฟิโพนิลก็ดี หรือเป็นอันอื่นก็ดีที่ลงท้ายด้วย SC ก็ดี SL ก็ดีให้ใส่สารจับใบสัก1 cc หรือ2 cc นะครับประมาณนั้นนะครับ โดยเฉพาะตอนที่เราใส่ธาตุอาหารควรใส่ สารจับใบสักนิดหนึ่งนะครับ เพื่อไม่ให้มันไหลหนีนะครับพอฉีดไปปุ๊บมันก็จะคาพอคาปุ๊บพืชก็จะดูด เอาไปใช้ได้เต็มที่อย่างนี้เป็นต้นเพราะว่าสารจับใบเรา ฉีดเข้าทางหน้าใบนะครับ พอหลังใบเสร็จปุ๊บมันก็จะซึมผ่านนะครับ โดยเฉพาะยอดอ่อนใบอ่อนใบดาบนะครับ มันจะซึมผ่าน เพราะฉะนั้นสารอาหารที่เราให้อาหารรองอาหารเสริมจุลธาตุ ต่างๆนะครับ หรือซิงค์นะครับ ก็ย้ำนะครับ อีกสักนิดหนึ่งในเรื่องของเวลาเราให้สารอาหาร อาหารพืชจุลธาตุนะครับ หรืออาหารรองเสริมนะครับ ก็ให้เสริมซิงค์เข้าไปสัก5ซีซีหรือ10ซีซีเสริมเติมเข้าไปนะครับ หลังจากที่เป็นอาหารรองเสริมที่เป็นชนิดน้ำก็ดีชนิดผงก็ดีนะครับ ก็ขอให้เสริมในเรื่องของซิงค์เข้าไปอีกสัก5ซีซีหรือ10ซีซีนะครับซิงค์เดี่ยวนะครับ ก็จะทำให้พืชนั้นนะครับ มีใบขยายใบใหญ่แล้วก็ รับอากาศร้อนรับอากาศสลับหนาวได้นะครับ มันจะคุ้ม กันใบทุเรียนได้นะครับ จากใบเล็กๆ มันก็จะใหญ่เหมือนเดิม ในเรื่องของการ สลดหนาวนะครับ มันก็จะ น้อยลงนะครับ มันมีภูมิคุ้มกันในตัวของเขานั่นเองนะครับ นั่นคือสิ่งเล็กๆน้อยที่จะนำมาฝากกันนะครับสำหรับ ฤดูหนาวนะครับ ส่วนใบเหลืองๆอย่างนี้นะครับ ก็ให้อาหาร รองเสริมนะครับ ไม่ยากหรือถ้าอย่างนั้นก็ ถ้าใครมี ไฮแม็กบีนะครับ ก็โรยไฮแม็กบีนะครับ แล้วก็รดน้ำตามนะครับ เดี๋ยวก็จะหายในเรื่องของพวกนี้นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับในเรื่องของการดูแลรักษาทุเรียนส่วนที่เป็นหญ้าพวกนี้นะครับหญ้าสดๆนี้แหละครับหญ้าสดๆผมคุมห่างจากนี้ประมาณศอกหนึ่งนะครับเนี่ยผมรื้อออกจากขอบๆนี้นะครับ ผมรื้อตามนี้นะครับ ผมรื้อผมตัดออกนะครับ จากที่ขอบๆผมก็ใส่โคนทั้งหมด แล้วก็หลังจากใส่แล้วก็ราดไตรโคโรมานะครับราดไตรโคโรมาก็ดีหรือ BS ก็ดีนะครับราดไว้นะครับ ก็ไม่ต้องกลัวเชื้อราเพราะผมทำอย่างนี้แหละครับ ส่วนมากเชื้อรามันก็จะไม่มีปัญหาเนื่องจากเราดูแลดินนะครับ ก็คือใช้ในเรื่องของชีวภัณฑ์นะครับราดอยู่เรื่อยๆนะครับ อยู่บ่อยๆนะครับ อาจจะ 10 วัน 15 วันครั้งหนึ่งนะครับ ในเรื่องของไตรโคโรมาไม่เสียหายนะครับ ในเรื่องของไตรโคโรมาราดบ่อยยิ่งดีนะครับ ถ้ามีเงินเยอะนะครับ ราดบ่อยๆนะครับ เพราะว่าเสริมเติมจุลินทรีย์ในดิน พอจุลินทรีย์ที่เป็นจุลินทรีย์ดีอยู่ในดินนะครับ เขาจะค่อยๆช่วยกัน ปลดปล่อยธาตุอาหารนะครับ ปลดปล่อยธาตุอาหาร ช่วยพยุงในเรื่องของการรักษาระบบความสมดุลในดินนะครับ นั่นคือ ในเรื่องของ ไตรโคโรมาหรือว่าที่เป็นจุลินทรีย์ชนิดดีนะครับ จะทำให้ทุเรียนนั้นค่อนข้างที่จะโตเร็ว แต่ถ้าเป็นในเรื่องของ ถ้าเราไม่มีเชื้อรานะครับ ก็ให้ใส่ชีวภัณฑ์นะครับ เสริมเติมนะครับ สร้างจุลินทรีย์ดีในดินนะครับ ถ้าสมมติว่ามันเป็นเชื้อรานะครับ ถ้าไตรโคโรมาไม่อยู่นะครับ ก็คงจะต้องใช้สารเคมีนะครับ อันนี้คือเฉพาะสวนของผมจะใช้ประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็นรู้ว่ามันเป็นเชื้อรานะครับ ไตรโคโรมาไม่อยู่นะครับ ผมจำเป็นจะต้องใช้ซูเปอร์เอ็กนะครับ ของโซตัสแล้วก็บวกกับฟอสอีทิลอลูมิเนียมนะครับ อย่างนี้เป็นต้นนะครับ ใส่ทางดินนะครับ แต่ย้ำนะครับ ย้ำนิดนึงนะครับ มันเป็นเคล็ดที่อาจารย์ทางสารเคมีเขาแนะนำว่า ถ้าใส่เคมีปุ๊บเนี่ย จุลินทรีย์ดีทางดินมันก็จะตายเช่นกัน และที่สำคัญนะครับ ในเรื่องของไส้เดือนนะครับ ก็อาจจะตายก็ได้ หรืออาจจะหนีไปอยู่ที่อื่น อย่างนี้เป็นต้น มันก็มีทั้งข้อดีและข้อเสียนะครับ ทุกอย่างมันมีข้อดีข้อเสีย เพราะฉะนั้นเราก็คงจะเลือกเอานะครับ ถ้าสมมุติว่าทุเรียนมันสมบูรณ์อยู่แล้ว อาการพอรับได้ มันไม่เป็นเชื้อรา แล้วก็ใช้สารที่เป็นชีวภัณฑ์นะครับ ในเรื่องของไตรโคโรมาอย่างนี้เป็นต้น เพื่อที่จะช่วย อย่าลืมนะครับว่าไตรโคโรมาช่วยปกป้อง ช่วยป้องกันนะครับ ช่วยป้องกัน ไม่ใช่ช่วยรักษานะครับ โดยหลักทั่วๆไปใช้ป้องกันนะครับ ใช้ป้องกันจุลินทรีย์ร้ายนะครับ ที่มันเข้าทางระบบราก ถ้ายังไม่เป็นอะไรให้ราดเรื่อยๆอย่างสม่ำเสมอ แล้วทุเรียนก็จะไม่เป็นเชื้อรานะครับ แล้วก็จะช่วยเสริมสร้างในเรื่องของจุลินทรีย์ทางดิน นั่นคือหลักนะครับ หลักของการใช้ไตรโคโรมานะครับ ประมาณนั้น แต่ไตรโคโรมามันเป็นสิ่งมีชีวิตนะครับ ก็ต้องมีความชื้นอยู่สม่ำเสมอนะครับ อย่างนี้เป็นต้น แล้วก็ค่อยๆเสริมเติม ให้เขามีจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆ อย่างนี้เป็นต้น อย่างน้อยนะครับ อย่างขี้เหร่ก็เดือนละครั้ง ถ้าในเรื่องของไตรโคโรมานะครับ ก็ราดลงทางดินนะครับ บริเวณโคนทั้งหลายทั้งมวลนี้นะครับ ก็ประมาณนี้ แล้วในเรื่องของการคุมโคนพวกนี้ก็จะไม่มีปัญหาในเรื่องของเชื้อรานะครับ ก็ประมาณนี้ครับที่จะมาเล่าสู่กันฟัง แล้วก็มาแชร์ประสบการณ์เล็กๆน้อยๆนะครับ ประมาณนี้สำหรับในเรื่องของการดูแลบำรุงรักษาทุเรียนนะครับ ถ้าเป็นมองเข้าไปภาพรวมอย่างนี้ แต่เหลืองนี้ไม่ต้องกลัวนะครับ เพื่อนสมาชิก เอาสารอาหารพืชจุลธาตุหรืออาหารรองเสริมนะครับ ฉีดเข้าไปนะครับ แค่นี้แหละ ความเหลืองๆพวกนี้มันก็จะหายนะครับ แต่ขอให้ยอดใบมันใบใหญ่ ใบหนา แล้วก็ใบชูชันแค่นั้นพอนะครับ ส่วนใบเหลือง เหลืองแบบนี้ไม่ได้เหลืองน้ำท่วม แล้วก็ไม่ได้เหลืองเป็นเชื้อรานะครับ ไม่ต้องตกใจถ้าเป็นอย่างนี้นะครับ อาหารรองเสริมเพียงแต่เขาขาดอาหารรองเสริมเท่านั้นเองนะครับ ก็คงจะฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามไว้เพียงเท่านี้ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ